สวัสดีครับผมช่องไอ้ป่า1994นะครับวันนี้ผมก็จะมา รีวิวสินค้านะครับอันนี้เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับไฟแบบถนนนะครับ ราคาประมาณ900กว่าบาทนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงโปรโมชั่นก็เหลือประมาณ300กว่าบาทเนาะ350ก็จะลองแกะให้ดูข้างในกันนะครับ ครับก็ต้องขอบอกครับว่าแพ็คมาดีมากเลยนะครับ หุ้มมันอย่างดีเนาะ จะลองให้ดูเนาะนี่ครับเป็นแบรนด์ของ MODI นะครับนี่เนาะ MODI Solar นะครับ ไฟถนนโซล่าอันดับหนึ่งนะครับ ก็ผมเคยใช้ แบรนด์นี้ของยี่ห้อนี้เนาะแต่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็สามารถไปดูคลิปได้เนาะ ก็รีวิวดีอันนั้นถือว่าโอเคเลยนะครับอยู่ไว้ถึงเช้าเนาะ ลองมาดูตัวนี้บ้างนะครับเป็นนี้นะ MD-SLT27 30 วัตต์นะครับนี่เนาะ ระบบสว่างค้างนะครับใช้งานได้มากกว่า 12 ชั่วโมง เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ โอเคให้ดูรอบๆนะครับ มีนิดนึง นี่นะครับ ก็ตัวสินค้านะครับรับประกันปีหนึ่งนะครับ นี่เนาะ ให้ดูประเภทนะครับนี่เนาะ แบตลิเธียมนะครับนี่เนาะ ก็ถ้าแบบชาร์จในการเต็มเนาะประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะว่าโดนแดดนะครับ ลองแกะให้ดูข้างในนะ เพราะว่าผมก็มี แบบนี้ตัวหนึ่ง ใช้ดีเหมือนกันนะครับอันนี้ตัวที่2แหละ ก็แพ็คมาดีนะครับ โอเค ลองดูในกล่อง ก็อันนี้ก็จะมีแบบเป็น2แบบเนาะมีแบบเขาเรียกแสงขาวแสงเหลือง อันนี้เป็นขายึดนะครับ นี่เนาะ เป็นบัวชัวนะครับ โอเค ก็มีหลายรุ่นให้เลือกนะครับถือว่าแบรนด์นี้ก็ถือว่าชั้นนำนะครับดีมาก ใครที่แบบกำลังมองหาอยู่ผมแนะนำนะครับ ว่า ใช้ทนแน่นอนผมก็ใช้อยู่รับประกันนะครับ นี่เนาะให้ดูตัวชิ้นงานนะครับ นี่เนาะ MODI Solar นะครับ นี่ตัว30 วัตต์เนาะนี่ครับยัง ของใหม่นะครับยังไม่ได้ลอกนะนี่ โอเค นี่แผ่นหลังนะ ก็จะลองแกะดูก็กดดูนะว่าติดหรือเปล่า โอเคติดนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปเทสให้ดูนะครับกลางคืนเนาะ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูไฟนะครับ นี่นะครับ ติดไว้บนหลังคานะครับ ก็ รอบวงนะครับ ความสว่าง ไฟมันจะไม่สว่างจ้านะครับ ก็รอบวงได้ประมาณสัก 6 เมตรได้ จากที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ถึงเขาเรียกขอบปูนเนาะรอบวงประมาณ6 เมตร 6 ถึง 7 เมตรเนาะ จากข้างบนนะครับ ถือว่าสว่างนะครับ ติด ก็เขาแนะนำมาติดไม่ ประมาณสัก3 เมตร 4 เมตรกำลังดีนะครับ แต่ความสว่างไฟมันก็เลยมันไม่ได้แสงจ้านะมัน ปานกลางปานกลางไม่แสบตามากนะครับ ก็ไฟอันนี้ ผมลองรีวิวนะครับ อยู่ได้ถึงเช้านะครับ ถึงเช้าเลย อันนี้คือมันไม่สามารถปรับโหมดได้นะว่า จะเอาแบบ เปิดปิดเนาะหรือว่าเดินผ่านแล้วก็เลียมันไม่สามารถทำงานได้นะครับ มัน คือเรียกอะไรต้อง เปิดอัตโนมัติใช่ เปิดเองอัตโนมัติเลยไม่สามารถมีรีโมทเนาะสามารถเลือกได้ โอเค ก็ มารีวิวดูกันครับ ก็เผื่อแบบใครอยากสนใจหรือสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งที่อยู่ ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ